ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่น้อยคนนักที่จะได้อ่านและเข้าใจรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วเราจะปฏิรูปประเทศกันได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ รายการของเราจะหยิบยกเนื้อหายากๆในรัฐธรรมนูญ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้เข้าใจกันได้ง่าย ๆ แบบไม่ต้องปีนกระไดฟัง ง่ายๆ บ้านๆ ในรายการรัฐธรรมนูญกลางแปลง
ตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้เรียนวิชา หน้าที่พลเมืองศีลธรรม การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะไปเป็นพลเมือง หรือประชาชนคนหนึ่งจะไปเป็นพลเมืองนั้นเนี่ยนะคะ ต้องทำอะไรบ้าง และต้องมีอะไรมารับรองให้เขาเป็นพลเมืองบ้าง เราก็จะคุยกับนักวิชาการสองท่านจากสถาบันพระปกเกล้านะคะ ดร.ถวิลวดี บุรีกุล แล้วก็ดร.สติธร ธนานิธิโชตินะคะ ทั้งสองท่าน เราจะคุยกันเรื่องกว่าจะเป็นพลเมือง อาจารย์คะ เวลาเราเรียกคนเนี่ยนะคะ มีทั้งคนประชาชนนะคะ ราษฎร และก็พลเมืองอย่างนี้เป็นต้น ไม่ทราบว่ามันมีความแตกต่าง มีนัยยะสำคัญอะไรที่แตกต่างกันไหมคะ
คำว่าพลเมืองเนี่ยมีความสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศ เพราะว่าพลเมืองเนี่ยจะรวมถึงการมีสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะคะ เรื่องของสิทธินี่ก็คือสิทธิที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ รวมถึงการมีหน้าที่ที่พึงกระทำในฐานะเป็น ประชาชนของประเทศนั้น แต่ถ้าเป็นคำว่าประชาชนก็เป็นประชาชนได้ทั่วไป เป็นคนเป็นราษฎรทั่วไป ขณะที่ ประชาชนประเทศอื่น เมื่อมาเมืองไทยต้องขอวีซ่า แต่ว่าพลเมืองไทยไม่ต้อง อันนี้เพราะฉะนั้นคำว่าพลเมืองมันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน และที่สำคัญคือ คำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะประเทศที่ เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติที่ต้องปฏิบัติตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ นั่นก็คือความสำคัญของพลเมือง และที่สำคัญคือหน้าที่ที่พึงปฏิบัติในฐานะพลเมืองของประเทศนั้น
คือถ้าอย่างที่อาจารย์ถวิลวดีอธิบายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคำว่าพลเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาที่หลังในแง่ของการที่เรามารวมกันเป็นประเทศ เป็นสังคมการเมืองเป็นรัฐนะครับ แล้วก็คนที่ได้รับรองสิทธินะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาจะเรียกว่าพลเมือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อลดข้อถกเถียงนะครับ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่พยายามแบ่งนะครับเหมือนกับเรามีบัตรประชาชนอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆภาษาอังกฤษก็คือ citizen ID ก็คือจะเป็นคำว่า citizen คือพลเมืองเหมือนกันนั่นแหละแต่เราอาจจะใช้ภาษาง่ายๆว่าประชาชน หรือการไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมฮะเราก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทน แล้วก็เราก็เป็นราษฎร ก็หมายถึงประชาชนหมายถึงพลเมืองเหมือนกันได้นะครับ
แล้ววันนี้ทำไมเราจะต้องมาพูดถึงความเป็นพลเมืองเป็นพิเศษนะคะเนี่ย
เพราะบางคนไม่มองคนอื่นเป็นพลเมือง เนื่องจากว่าให้แต่หน้าที่ที่จะต้องทำแต่ไม่ให้สิทธิ์ โดยเฉพาะสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร สิทธิในการมีส่วนร่วมต่างๆที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายของประเทศนั้นและบางคนก็อาจจะไม่มองตัวเองเป็นพลเมืองเพราะว่าเรียกร้องแต่สิทธิ์อาจจะไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำทั้งสิทธิและหน้าที่นั่นเองทำไมเราถึงต้องมาคุยกันว่าเรื่องของพลเมือง
ค่ะทีนี้จะเป็นได้เนี่ยมันจะต้อง ฝึกกล้ามเนื้ออะไรไหมคะเพราะว่าความเป็นพลเมืองนี่ไม่ใช่ อยู่ดีๆจะเป็นได้นะมันต้องประกอบอะไรบ้าง กฎหมายให้หน้าที่อะไรเราไว้บ้างเปล่ามีตัวชี้วัดไหมคะว่าจะเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเองเนี่ยเราจะพูดถึงพลเมืองในแง่ทางการเมืองเนี่ยเราจะพูดถึงพลเมืองที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดที่ว่าพลเมืองที่ควรจะเป็นในสังคมประชาธิปไตยควรจะเป็นยังไงนะครับก็มีการศึกษากันโดยนักคิด นักวิชาการจำนวนมากนะครับพอสรุปคร่าวๆได้สัก 4-5 เรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคือพลเมืองต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองมีอิสรภาพมีสามารถพึ่งตัวเองได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นองค์ประกอบที่1องค์ประกอบที่2คือต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเท่าเทียมกับคนอื่นนะครับจะไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่านะครับในสังคมประการที่3คือต้องยอมรับความแตกต่างได้ด้วยนะครับเรื่องเพศเรื่องสีผิวเรื่องอายุเรื่องการนับถือศาสนาความเชื่อต่างๆต้องยอมรับในความแตกต่างแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของสิทธิเสรีภาพคือ จะต้องรู้ว่าตัวเองมีสิทธิอะไรมีเสรีภาพอะไรแล้วก็ใช้ในขอบเขตที่ไม่ไปล่วงล้ำคนอื่นนะครับอีกประการหนึ่งที่ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือต้องเข้าใจหลักพื้นฐานของเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับรู้ว่าการประชาธิปไตยแบบตัวแทนเป็นอย่างไรการเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองทำอย่างได้อย่างไรบ้างนะครับ
คือในบางตำราเนี่ยเขาก็มองว่ามันมีคุณสมบัติที่พื้นฐานสำหรับพลเมืองทั่วไปพึงที่จะปฏิบัติแล้วก็ต้องรู้ว่าภารกิจของพลเมืองคืออะไรแล้วถ้าเป็นพลเมืองที่มีความก้าวหน้าในสังคมที่มีความก้าวหน้ากระแสโลกาภิวัตน์เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นพลเมืองเหล่านี้เนี่ยจะต้องสามารถที่จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับสถานการณ์ได้เขาก็รวมไปถึงพลเมืองที่มีการยอมรับในเรื่องของ ความเสมอภาคหญิงชายรวมไปถึงเรื่องของการอนุรักษ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องของนโยบายการเมืองได้นี่เป็นระดับก้าวหน้าต่อไปรวมทั้งเรื่องของ
ค่ะ
การ มีธรรมาภิบาลในระดับอื่นๆต่อไปอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
มีขั้นตอนที่สูงขึ้นไปอีก
ค่ะ มีบันไดให้ไต่ไหมคะเนี่ยสมมติว่าดิฉันจะขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเนี่ยบันไดขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามเป็นยังไงอาจารย์ลองเล่าให้ฟังวันนี้เผื่อกำลังจะ
ค่ะมีบันได พอดีสถาบัน
พยายามไต่บันไดอยู่เนี่ย
เคยทำวิจัยเรื่องของความเป็นพลเมืองไทย
ค่ะ
แล้วเราก็ศึกษาตัวชี้วัดจากหลายประเทศนะคะแล้วเราก็เอาไปถามประชาชนว่า คุณสมบัติของความเป็นพลเมืองที่คุณให้ความสำคัญที่สุดนะคะคืออะไรก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเขามองตรงนั้นแต่ว่าประเด็นที่ให้ความสำคัญน้อยที่สุดคือเรื่องของการไปมีส่วนร่วมในทางการเมืองที่ไม่ได้ทำกันทั่วไปเช่นไปประท้วงไปชุมนุมอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเป็นพลเมืองในลำดับที่สำคัญน้อยที่สุด
เหมือนกับเราก็มีทางเลือกเหมือนกันที่จะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนี่นะคะ พอไหมครับมีไปเลือกตั้งซื่อสัตย์สุจริตแค่นี้พอไหมคะในการที่จะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง
ก็จริงๆแล้วนะครับส่วนที่สำคัญอันนึงนะฮะและเป็นพื้นฐานนะครับก็คือเรื่องของแบบการเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าการไปมีส่วนร่วมเนี่ยหมายถึงการเข้าไปฝึกฝนฝึกปฏิบัติไปเรียนรู้โดยการปฏิบัติ
อาจารย์พูดในสิ่งที่ดิฉันไม่อยากทำเลย <laughs> การเมืองดูแบบ ไม่อยากเข้าไปร่วมเลยเพราะว่ามันดูสกปรกการเมืองสกปรกนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาอันหนึ่งของการสร้างความเป็นพลเมืองเวลาที่เรารู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องสกปรกหน่วยราชการเป็นเรื่องที่เราไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันเป็นคนละเรื่องกับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอันนี้ทำให้เราเสียโอกาส
ใช่ แล้วดิฉันไม่เห็นความเชื่อมโยงเลยถ้าไปทำแล้วมันจะได้อะไร
มันก็เลยเกิดการออกแบบเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้ามาสู่กระบวนการทางการเมืองนะคะก็คือให้มีส่วนร่วมในการ ทำนโยบายสาธารณะหรือการมีส่วนร่วมในเรื่องของการกระจายอำนาจเช่นเรื่องใกล้ตัวก็คือในชุมชนของตัวเองนะคะ ปัญหาของชุมชนเขาก็ช่วยกันแก้ปัญหาของชุมชนก่อนแทนที่จะรอรัฐบาลมาช่วยกันแก้เช่นเรื่องของการจัดการน้ำการจัดการเหมืองฝายนี่ก็คือฝึกความเข้าใจฝึกการเรียนรู้และฝึกการ หาทางออกร่วมกันแล้วทุกคนรับผิดชอบร่วมกันไม่งั้นอยู่ร่วมกันไม่ได้นี่คือการฝึกพลเมือง
อาจารย์คะจะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเนี่ย
ครับ
มันมีทางเลือกอะไรบ้างไหมคะดิฉันอยากจะเลือกสักทาง
ครับ ครับก็เพื่อลดปัญหาเรื่องจุดยืนจุดสนใจนะฮะเราจะสร้างพลเมืองอย่างไรน่าจะเป็นโจทย์ที่เราน่าจะช่วยกันถามมากกว่าเท่าที่เราศึกษากันมานะครับรวมไปถึงเรารับฟังความคิดเห็นด้วยนะครับก็พบว่าเราได้ทางเลือกมาสัก3ทางหลักๆนะครับที่น่าจะต้องเริ่มทำกันอย่างจริงๆจังๆนะครับทางเลือกที่1ก็คือเราพูดกันมากนะครับเรื่องหน้าที่เรื่องสิทธินะครับแล้วก็เรื่องการมีส่วนร่วมก็คือการเปิดนะครับพื้นที่การเปิดกลไกของภาครัฐนะครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยคือการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันมีทั้งแผนงานโครงการอะไรต่างๆเนี่ยจะสร้างถนนจะสร้างสะพานก็ควรจะมีโอกาสเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนในการคิดว่าจะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลังจะทำอย่างไรนะครับ
ก็อันนี้ก็คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่จะติดตาม
ครับคือทาง
กำหนดนโยบายสาธารณะ
ใช่
วางแผนเอ๊ะถ้าเกิดเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างที่ดิฉันไม่ชอบเช่นให้ใบอนุญาตขุดทราย ปรากฏว่าถ้าขุดทรายมากๆในบ้านดิฉันก็ถล่มด้วยเนี่ย ทำไงคะ
คือรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้นะคะในกรณีที่จะกำหนดนโยบายหรือทำโครงการที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยต้องผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนซึ่งประชาชนเนี่ยถ้าได้รับความเดือดร้อนตรงนี้สามารถที่จะร้องเรียนไปยังต้นสังกัดนะคะคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนั้นหรือถ้าไม่ได้รับความสนใจก็สามารถร้องไปได้ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งจะช่วยดูแลในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหรือไปละเมิดสิทธิของประชาชนที่อยู่ตรงนั้นก็ร้องเรียนได้นะคะ ก็ถือว่าใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเหมือนกันแล้วก็ในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็ เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมตรงนี้รวมทั้งระดับชาติเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชน
แล้วจะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งจริงๆมีอะไรอีกไหมคะทางเลือกอีก
ก็อันนี้มันก็จะเชื่อมโยงกันทางเลือกที่2ก็คือว่าเพราะว่าปัญหาอันนึงที่ทำให้กลไกต่างๆมันไม่ค่อยเดินหน้าหรือทำหน้าที่ของมันได้อย่างเหมาะสมนะครับส่วนหนึ่งเขาก็มักจะมองไปที่คนที่เอาไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกที่2เขาจึงบอกว่าก็ต้องพัฒนาที่ตัวคนกระบวนการขัดเกลากล่อมเกลาทางสังคมต่างๆการให้ความรู้ต่างๆเช่นเริ่มตั้งแต่โรงเรียนนะครับเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวเริ่มตั้งแต่สถาบันที่เกี่ยวข้องเช่นสถาบันศาสนา เริ่มตั้งแต่สถาบันที่ให้ข้อมูลในวงกว้างเช่นสื่อมวลชนอย่างเงี้ยนะครับในการให้ความรู้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ประชาชนควรจะมีสำหรับการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่2
คืออาจารย์พูดถึงการกล่อมเกลาทางสังคมใช่ไหมคะดิฉันก็ทราบว่า เรื่องนี้ต้องมีเขาเรียกว่า civic education ต้องใช้ civic education การพลเมืองศึกษาใช่ไหมคะพลเมืองศึกษาเพื่อทำให้คนเราเนี่ยเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ ตกลงแล้ว civic education เนี่ยเป็นไงบ้างคะในประเทศไทยเรา ไปถึงไหนแล้วคะมีใครทำบ้างไหม
จริงๆสถาบันพระปกเกล้าเองก็ทำไว้หลายโครงการด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการที่เรียกว่า Project Citizen นะครับการสร้างสำนึกพลเมืองให้กับเยาวชนโดยการให้ประชาชนเนี่ยเขาไปศึกษาปัญหา ใกล้ๆตัวเช่นในโรงเรียนในชุมชนนะครับเสร็จแล้วก็มาคิดโครงการกันว่าจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรนะครับมาออกแบบทางเลือก 3-4 ทางอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาทางเลือกเหล่านั้นเนี่ยไปนำเสนอต่อผู้เกี่ยวข้องเช่น ผู้นำชุมชนนะครับหรือว่าคนที่มีบทบาทหน้าที่เป็นหน่วยราชการใน ละแวกโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับในโรงเรียนก็อาจจะเพิ่มเติมได้ครับเช่นเวลาที่เราศึกษาอะไรเนี่ยนะครับพยายามดึงโลกที่เป็นความเป็นจริงฮะเช่นสังคมภายนอกเชื่อมโยงเข้ามาสู่บทเรียนในห้องเรียนให้คนเห็นว่าปัญหาในสังคมตอนนี้มันคืออะไรและชวนให้เด็กมาช่วยกันคิด
ค่ะ เท่าที่เข้าใจว่าไอ้ civic education เนี่ยนะคะก็จะต้อง ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ ระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเท่ากับการเลือกตั้งเท่านั้นซึ่งมันมีเรื่องของการมีส่วนร่วมมีเรื่องของการตรวจสอบมีเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการเข้าใจเรื่องสิทธิของตัวเองว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะอาจารย์ยังมี กระบวนการอะไรอีกไหมคะที่จะทำให้คนเป็นพลเมือง
ครับตะกี้เราพูดไปถึงสองทางเลือกนะครับสองตัวแบบที่อาจจะนำไปสู่การสร้างความเป็นพลเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งสองอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับถ้าเกิดขาดอีกอันนึงเข้ามาสนับสนุนนะครับคือตัวกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่3เนี่ยจึงเน้นไปที่เรื่องของการปฏิรูปกฎหมายเพื่อให้มันรองรับกับ การที่เราจะพยายามผลักดัน กลไกต่างๆหรือว่ากระบวนการการเรียนรู้นะครับมันมีกฎหมายจำนวนมากนะครับที่เกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมที่มันค่อนข้างจะล้าสมัย แล้วก็มีกฎหมายใหม่ที่ต้องออกเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ เช่น
เช่นสมมุติว่าเราต้องการให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะเนี่ยตอนนี้มันก็มีแค่เขียนว่าประชาชนสามารถเข้าไปทำได้แต่ทำอย่างไรล่ะมันยังไม่มี ใครเขียนให้มันชัดเจน
ได้ข่าวว่าอาจารย์หวีทำ เขาเรียกอะไรวิจัยหรือว่ารวบรวมไอ้การร่าง
ค่ะ ทำวิจัยก็โดยการสนับสนุนของสถาบันเอเชียมูลนิธิเอเชียนะคะร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าก็ทำการศึกษาวิจัยประเด็นที่ควรจะมีในกฎหมายว่าด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนในนโยบายสาธารณะเพราะว่าเราพบว่ารัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในนโยบายสาธารณะไว้ชัดเจนแต่เป็นปัญหาในแนวปฏิบัติเพราะฉะนั้นกฎหมายนี้ก็เลยออกมาเพื่อเป็นแนวปฏิบัติให้รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างจะต้องให้ข้อมูลอย่างไรถึงจะเรียกว่าถูกต้องเที่ยงตรงทันการพอเพียงเข้าใจได้ง่าย
เรารู้สึกว่าเรามี3เรื่องที่อาจารย์ศึกษามานะคะเหมือนกับทางเลือกที่เราไม่ใช่ทางเลือกอะสิ่งที่ต้องทำเลย
อืม ครับ
3ขั้น
อืม
แล้วเวลาเราเจอทำเรื่องพวกนี้นะคะมันจะเจอความขัดแย้ง
ใช่
จะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันอย่างว่านะมีจุดยืนคนจุดยืนและจุดสนใจ จะสร้างทางออกร่วมกันยังไงอาจารย์มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ก็คือใช้กระบวนการประชาเสวนาหาทางออกที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า deliberation นะคะก็คือ มาฟังกันมาพูดกันด้วยความเข้าใจฟังกันด้วยความเข้าใจแล้วก็มองอนาคตร่วมกันหาทางออกร่วมกันแล้วก็ไม่มีความคิดใครผิดหรือถูก 100% ก็มาช่วยกันกำหนดประเด็นที่มันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพวกเราอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วก็ไปกำหนดทางเลือกร่วมกันแล้วก็ไปหาข้อดีข้อด้อยของแต่ละทางเลือกแล้วถ้าเราเลือกทางเลือกนี้ เราจะต้องทำอะไรเราต้องแลกด้วยอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยมาคิดหาทางที่จะไปอยู่ด้วยกันได้คือร่วมกันได้เป็นทางออกที่จะวินวินคือชนะชนะทุกฝ่ายไม่มีใครแพ้นะคะ
อาจารย์คะตอนนี้ก็เป็นกระแสปฏิรูปกำลังจะปฏิรูปกันยกใหญ่แล้วนะคะอาจารย์มีข้อเสนออะไรในเรื่องของการสร้างความเป็นพลเมืองบ้างคะในที่จะเสนอเข้าไปในกระแสนี้
ก็เรื่องความเป็นพลเมืองเนี่ยแหละครับที่อยากจะนำเสนอเข้าไปนะครับลองมาคุยกันเรื่องนี้ให้ชัดๆกันสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคิดว่า
โดยใช้กระบวนการเสวนาหาทางออก
ใช่
โดยแล้วก็ประเด็นก็คือเรื่อง
อย่างเงี้ย คิดเพื่อจะหาอนาคตที่เราจะอยู่ร่วมกันอาจจะไม่ต้องเลือกนะครับว่าเราจะทำข้อ1ข้อ2หรือข้อ3นะครับแต่อาจจะเอาทั้ง1 2 3มารวมกันแล้วลองคิดวิธีการที่4 5 6ออกมาก็ได้นะครับเพื่อจะ
ค่ะ
มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันคือการมีพลเมืองที่เราเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะมีทำให้สังคมเราเข้มแข็ง
ค่ะ วันนี้เราก็คุยกันเยอะมากเลยนะคะกับการที่เราจะเป็นพลเมืองและกว่าจะเป็นพลเมืองก็รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรอีกมากมายใช่ไหมคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่ามีความหวังที่แม้แต่ตัวเองตอนนี้ก็ยังเป็นพลเมืองไม่สมบูรณ์ก็จะต้องรีบไปทำให้ตัวเองเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ